น้องๆรู้ไหมคะว่าความยากของการเข้า Management trainee มันอยู่ที่ตรงไหน มันไม่ใช่การเข้า Assessment Day ความยากของ Management trainee คือการที่เขาจะเรียกคุณเข้าไปรอบ Assessment Day รอบ Open House นะคะ นั่นคือความยากเพราะอะไร Management trainee ตอนนี้นะคะ ทั้งจบ Inter ทั้งจบนอกมีเยอะมากๆ และคนเหล่านี้ต้องการงานที่เงินเดือนสูงเช่นเดียวกัน แต่ปัญหาจะติดตรงที่คนที่จบตรีและจบแค่ภายในไทยเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะแล้วฉันจะไปยังไงดี คู่แข่งสูงเหลือเกิน แล้วทำให้เรากลัวนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ลักษณ์จะมีทางเลือกสำหรับคนที่นะคะจบปริญญาตรีในไทยนี่แหละ แต่อยากจะเติบโตไปกับโครงการ Management trainee ซึ่งพี่ลักษณ์เองก็เป็นคนหนึ่งที่เติบโตในไทยนะ จบในไทยแล้วก็เติบโตกับ Management trainee และมีเงินเดือนเกินครึ่งแสนได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกเคล็ดลับและเทคนิคว่าเราต้องนะคะไต่เต้ามากกว่าคนอื่นหน่อย คำว่าไต่เต้ามากกว่าคนอื่นคืออะไร คุณต้องเริ่มจากพิจารณาและวิเคราะห์ตัวเองนะคะ ข้อหนึ่ง เกรดของคุณมันได้ สองจุดห้า บวกหรือ สาม บวกนะคะ โปรไฟล์ที่ดีคือโปรไฟล์ที่เกรดมากกว่า สาม บวกนะคะสำหรับคนที่จบตรีในไทยนะ ฟังข้อนี้ โปรไฟล์ที่ดีคือโปรไฟล์ที่มากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ บวกอ่ะข้อแรกได้ไป สอง นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าคุณไม่ได้จบจากนอก ยิ่งคุณมีภาษาอังกฤษ โทอิคสูงๆ มันก็ยิ่งเป็นข้อได้เปรียบนะคะ ควรมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือ base เลยนะ ฐานเลยนะ ถ้าให้ดีคุณได้ เจ็ดแปดร้อย อันเนี้ยคุณเทียบกับคนที่จบต่างประเทศได้เลย โอเคไหม นี่คือจุดที่คุณควรจะมีพกไว้ สาม สิ่งที่ทำให้คุณได้เปรียบคนที่จบจากเมืองนอกคือ ถ้าคุณได้ภาษาจีนด้วยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุณสามารถไปได้ไกลคนอื่นนะ เพราะนะคะ Management trainee บางที่ถึงแม้จะจบจากนอกแต่คุณไม่ได้ภาษาจีนเลย แต่บริษัทเขาเน้นภาษาจีนเขาก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้มากกว่าคนอื่นนะคะ นี่คือ สาม checklist แรกๆนะคะที่นะคะเขากำลังดู สี่ อีก checklist หนึ่งคือ activity ของความเป็นผู้นำ ถ้าตอนที่คุณเรียนนะคะ คุณมีโปรไฟล์ในการทำสิ่งอะไรที่มันเป็น top class นะคะ อันนี้สามารถเขียนลงไปทำให้ดึงดูดตาดึงดูดใจกรรมการได้ เพราะฉะนั้น สี่ ข้อนี้เป็น สี่ ข้อแรกที่คุณต้องมี checklist ไว้ในเรซูเม่นะคะอ่ะไปต่อนะคะ เมื่อผ่านเฟสแรกไปแล้ว เฟสที่สองนะคะคืออะไร เฟสที่สองคือการเลือกโครงการ การเลือกโครงการ เนื่องจากนะคะ แน่นอนว่าเราไม่อยากไปแข่งขันกับคนที่จบต่างประเทศมากๆ เพราะฉะนั้นการเลือกโครงการของเราอาจจะต้องเป็นโครงการที่อยู่ในสายหน้าบ้าน โอเคปะเพราะหลังบ้านข้อแรกต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะ ข้อสองคนจบต่างจากต่างประเทศส่วนใหญ่ชอบงานหลังบ้านค่ะ ชอบงานวิเคราะห์ชอบงาน Data เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำงานที่แตกต่างคืองานหน้าบ้านนะคะ งานหน้าบ้านคืองานประเภทไหนนะคะ กลุ่ม Sales Manager นะคะ กลุ่มเกี่ยวกับ Store Manager นี่คือเรียกว่างานหน้าบ้านทั้งหมดนะคะ ซึ่งงานหน้าบ้านเขาจะรับเกรดนี่ค่ะ ขั้นต่ำคือ สอง จุดห้า ถ้าคุณเกรดไม่ต่ำกว่านี้ไปต่อนะนะคะ นี่คืองานหน้าบ้านที่คุณมีโอกาสได้เปรียบมากกว่าคนอื่น เพราะอะไร งานหน้าบ้านทำงานหนักนะคะ หลายๆคนบอกว่าได้ยินว่า Management trainee ทำงานหนักหนักจริงนะคะ ถ้าคุณไปงานหน้าบ้าน โอเคปะหนักไม่หนักให้ดูที่ว่าลักษณะงานเป็นอะไร งานหน้าบ้านถ้าเป็นงานหน้าบ้านสาย store ทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ อันนี้คุณต้องรู้ก่อนนะ งานหน้าบ้านสายสายงานขายอื่นๆที่ไม่ใช่ store ทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ แต่งานหลังบ้านเขาจะทำงานแค่ ห้า วันต่อสัปดาห์ทุกคน นี่คือความแตกต่างกันนะคะ แต่งานหน้าบ้านนะคะ แน่นอนว่าเป็นสายที่เป็นหารายได้ โดยเฉพาะหน้าบ้านกลุ่มงานขายจะมีรายได้ที่สูงมากจาก Incentive ฐานเงินเดือนบวกกับค่าอื่นนะคะ สี่ห้าหมื่นไม่พอนะคะ ยังได้ Incentive บางทีได้เป็นแสนด้วยซ้ำนะคะ นี่คือสิ่งที่หน้าบ้านได้เปรียบกว่าหลังบ้าน ถึงแม้เราโปรไฟล์ไม่ดีไม่ได้จบนอกไม่ได้จบ Inter คุณก็สามารถไปต่อโครงการ Management Trainee ได้ แต่คุณต้องไปสายหน้าบ้าน เพราะสายหน้าบ้านคนไม่อยากทำ พี่ลักแนะนำและสนับสนุนให้คนไปทำสายงานขาย ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ลักก็เติบโตมาจากด้านนี้ ถ้าคุณทำงานขายคุณจะเก่งกว่านะคะ เพื่อนรุ่นเดียวๆกันเนี่ยมากกว่า ห้า ปี เพราะอะไร ตอนที่คุณทำงานขายค่ะ คุณต้องใช้เทคนิคในการเอาตัวรอดสูงมากๆ คิดดูว่าคนที่ทำงานขายต้องใช้เทคนิคเอาตัวรอดทุกวัน ต้องไปเจอลูกค้าวันละสามคน ห้าคน สิบ คนแบบเนี้ย แล้วต้องคุยกับลูกค้า สองต่อสอง แบบเนี้ย แล้วต้องเอาสถานการณ์ให้อยู่ คุมสถานการณ์ให้อยู่ และสุดท้ายจะต้องปิดดีลปิดโค้ดงานขายให้ได้ นี่คือสิ่งที่คนที่อยู่หน้าบ้านกำลังเผชิญ แน่นอนว่าเมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความที่จะต้องชนกับเรื่องยากๆทุกวันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แน่นอนคุณก็เลยเก่งกว่าคนอื่นนะคะ มากกว่าเขานะ ห้า ปีด้วยซ้ำนะคะ ถ้าคุณทำงาน หนึ่ง ปีของคุณกับ หนึ่ง ปีของเขามันจะไม่เหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นโครงการ Management Trainee เหมือนกัน แต่พี่ลักษณ์บอกเลยว่าสายหน้าบ้านจะเป็นสายที่เติบโตกว่ามากนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าสายหลังบ้านไม่ดี หลังบ้านนะคะ คุณจะได้เห็นงานที่กว้าง หลังบ้านตอนนี้เขารับส่วนใหญ่เป็นรับจบโทนะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจบจากต่างประเทศทุกคน ข้อดีคือคุณได้ไป relocate มาแทบทุกแผนกเลยนะ บริษัทใหญ่ๆให้คุณ relocate ไปทุกแผนกเลย นั่นหมายความว่าเขากำลัง grooming คุณเติบโตการในการเป็น management level อะ แต่มันอาจจะเริ่มจากการเป็น senior แค่นั้นเองนะคะ แต่ career path ถือว่าดีกว่าคนอื่นๆที่มาสายตรงนะคะ โอเค พี่ลักษณ์จะให้นะคะ ข้อคิดประมาณนี้ ถ้าคุณจบตรีในไทยและนะคะ ไม่ได้แบบเอ่อมาจากต่างประเทศหรืออินเตอร์นะคะ มีทางเลือกนะคะ ก็คือไปโครงการที่เป็นสายหน้าบ้านซะ หน้าบ้านมีสายงานขายและสาย store นะคะ ถ้าใครที่ฟังแล้วอยากที่จะเข้าโครงการ Management Trainee แต่โปรไฟล์ไม่ได้แบบจบนอกไม่ได้จบอินเตอร์สอบถามพี่ลักษณ์เข้ามาได้ พี่ลักษณ์ยินดีตอบคำถามให้ฟรีๆ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณสมัครเข้าไปแล้ว แล้วมีโครงการที่เรียกคุณไปแล้วเนี่ย คุณอยากจะเตรียมความพร้อมนะคะ วันนี้ซื้อสั่งซื้อเซตหนังสือ Youngblood ทุกคนราคาหลักร้อยนี่แหละนะคะ เข้ามา Brief-Group class กับเพื่อนๆฟรี วันที่ สิบ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เลือกได้แค่หนึ่งรอบนะคะ วันที่ สิบ ใกล้จะถึงแล้ว แล้วก็นะคะมันมีคอร์สออนไลน์ด้วยใครอยากที่จะเรียนออนไลน์เรียนเองไม่ต้องมาคุยกับพี่ลักไม่ต้องมาสอนสดไม่ต้องมาถามตอบ มีเหมือนกันราคาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์และนะคะสอบถามข้อมูลอื่นๆกับแอดมินพี่ลักได้ที่ inbox นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ